ครับ วันนี้มาดูดอกไม้ สวนจันโก้นะครับพี่น้องดอกไม้กระบี่เลยบ่แม่นมีแต่มะพร้าวได้พี่น้องนะ งามๆเพิ่นเด็ดขาย ดอกหยังก็ลืมละ
ดอกบานชื่น
ดอกบานชื่นสวยๆพี่น้องสี หยังตัวนี้ฮะ
หวานจักแล้ว
แต่ตัวนี้สีแดงเนาะ บ่ตัดสีเหลือง ตัวนี้สิเป็นดาวเรืองเลยพี่น้องนะ เพิ่นปลูก หลาย มีคนมาสั่งอยู่เลยออเดอร์เพิ่นนะ นี่เห็นนะเห็นนะ ดอกทานตะวันกระบี่นะพี่น้องนะ ชับนี่ดอกทานตะวันเพิ่นสวยๆปลูกดอกไม้ขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ วันพระมาได้ขายได้เนาะนั่นละ
<laughs> พอได้ขายอยู่มื้อแรกนี่ก็สิได้ตัดอยู่
แต่แรกได้ตัดบ่มา ขาย แบบแม่ค้ามาสั่งบอกหรืออะไร
เขารับซื้ออยู่แล้ว
เห็นไหมพี่น้องเอ้ยงามๆดอกนี้ละคักเนาะมางามคัก นี่สวย อันนี้ดาวเรืองเนาะ ดาวเรือง นี่ก็จะเป็นดอก นี่นะ สวยๆดอกไม้ ชึบ ดอกงามๆเพิ่นปลูกขายพี่น้องเอ้ยก็ดาวเรือง หลายอยู่นะมีแม่ค้ามาสั่งเพิ่นก็ เด็ดขายวันพระวันหยังนี่ล่ะ อาทิตย์หลักไหล นี่เห็นนะ งามไหมดอก สีคักนะ นี่ดาวเรืองดอกบานๆสวยๆนะ วันพระนะ วันพระมันหยังมาเขาก็สิ มาเหมานะเพิ่นนะ ดอก อย่างว่าจามจุรี นี่ สวยดอกไม้ ตัวนี้ก็งามสีเข้มดอกตัวนี้มันปลูกสวยงาม นี่ ตัวนี้ก็แมน เป็นลาย งามช่วงนี้งามช่วงถ้าร้อนถ้าน้ำบ่พอมันก็สิขี้ลาย นี่ สวย หนวกเครื่องสูบน้ำเพิ่นสูบ รถผักเพิ่น อันนี้ก็มะม่วงนี่ อ๋อก็ชิม
มื้อแลงนี่เก็บมาขาย
อ๋อตัวนี้บะ ถ้าช่วงที่มันขึ้นจะขักแล้วเนาะเอ้ยอันนี้ดอกไม้
อืม
ช่วงที่ราคามันดีนะเนาะ
แต่สิเก็บ มื้อแลงเก็บมะเขือกับ ดาวเรืองนี่นะ สลัดน่ะไปร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้ เอาโหระพาเด้บ่ได้ปลูกนะมั้
โหระพาปลูกอยู่มันบ่ขึ้นแล้วมันลำบากนิดนึง
แม่นบ่หมอเฮ้ยบ่แม่นบ่มันง่ายเขาเอาจุบเสร็จแล้วมันก็ขึ้นเลยบ่แม่นบ่
บ่แล้วมันบ่ค่อยอันนั้นได้
โหระพา
อยู่กับสภาพอากาศได้โหระพา
นี่ดาวเรือง วันพระส่วนมากเขาสิไปห้อยดอกไม้เนาะอันนี้เนาะดอกดาวเรืองนะ ห้อยเป็นพวงนะหมอแม่นพวงละ20บ่
พวงละ20 บาท
เขาจะไปขาย แต่ดอกอันนี้งามไหม ผักอยู่ดอก ส่วนจันโกเพิ่นบ่แม่นมีแต่มะพร้าวได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกดอกไม้พร้อมหลายดอกไม้ก็หลากหลาย พื้นที่ของเพิ่น งามๆพี่น้องเอ้ยนี่ คือสิ คล้ายๆแบบน้ำมันมันสิเบิดเนาะ นี่ดอกนี้ก็งาม เป็นเม็ดบ่หมอเป็นเม็ดมันได้เนาะแม่นบ่เป็นเม็ดข้างในนะ
อืม
อันนี้คือกันบ่ ดอก
คือกัน
อันนี้ดอกทานตะวัน เฮ้ย โดดลงเว้ย
คุณเด้ดอกใหญ่มันค้าง ขนาดดอกใหญ่มันมีอยู่ได้ ทานตะวัน
มองไหน
เออย่างอ้อมไปทางต้นกล้วยน่ะ
โอ้เรือมา โอ้ยแม่มันกลมแล้วนะมา โอ้ดอกไงนะบ่
เออ
เดี๋ยวนะ โอ้เอ้ย เม็ดมันได้นี่เนาะ คือต่ำเลย
ทานตะวันแท้
โอ้ <laughs> อันนี้พริกเลย พริกก็มี <laughs> ปนกันแต่ดอกสวยๆก็คือดอกไม้อะไรไปหน่อย อ่ะโอเคจบคลิปพี่น้อง <laughs> ผมมีมุกหลาย ดีครับ